องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไหน อบทไหนนะคะ กรุณาเบิกจ่ายเงินในระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยนะคะ ตามรายชื่อที่เราแนบไปแล้ว ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเดินทางมาถึงแล้ว ท่านให้ความสนใจมากนะคะ ในการที่จะมาดูแลจนถึงท้องถิ่นนะคะ เพื่อให้การเบิกจ่ายเงินงบประมาณ แล้วก็การจัดทำบัญชีการเงินของเราครบถ้วนนะคะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านคลังชัชวัฒน์
ต้องครบถ้วนก่อนจัดทำรายงานการเงินรวมท้องถิ่นของจังหวัดสระบุรี ส่งกรมบัญชีกลางเพื่อจัดทำรายงานการเงินรวมภาครัฐต่อไป ในส่วนของเทศบาลเมือง สี่ แห่ง เทศบาลตำบล สามสิบสี่ แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลอีก เจ็ดสิบ แห่ง ได้ต้องครบถ้วน ยังมีบางหน่วยต้องปรับปรุงแก้ไข จึงได้จัดทำโครงการนี้ขึ้น นอกจากนี้ยังได้นำการอบรมครั้งนี้มีกำหนดครึ่งวัน เป็นการบรรยายเรื่องการจัดทำบัญชีและรายงานการเงิน มีเจ้าเก้าแห่งแห่งละหนึ่งคนรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้า คน และหลังจากนี้ได้มีการลงพื้น
ท่านท้องถิ่นจังหวัดสระบุรี ท่านวิทยากร ท่านผู้มีเกียรติที่เข้ารับการอบรมจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง หนึ่งร้อยเก้า แห่งพี่น้องสื่อมวลชนครับ แล้ววันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่ทางจังหวัดนั้นได้ให้ความสำคัญเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณตามนโยบายรัฐบาล แล้วก็เรื่องการทำบัญชีให้ถูกต้อง อย่างที่ว่าให้มีความรู้ในเรื่องการเบิกจ่ายตามระเบียบให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าไอ้การเบิกจ่ายเนี่ยมันเป็นตัวชี้วัด ถ้าส่วนภูมิภาคมีเปอร์เซ็นต์การพันเนี่ย มันก็จะเกิดความล่าช้าเพราะความไม่รู้ โดนตั้งกรรมการสอบวินัย โดนเรียกเงินคืน ซึ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราห่วงใยนั้นวันนี้จึงได้เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการจัดทำบัญชีนะครับ ให้ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องการเบิกจ่ายอะไรต่างๆเนี่ย ตรงเนี้ยรับการอบรมสัมมนาทุกท่านนะครับ ที่จะช่วยกันนะครับ เพิ่มพูนประสิทธิภาพ เพิ่มพูนองค์ความรู้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านคลังจังหวัดนะคะมอบที่
เศรษฐกิจของเรามันไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่นะครับ จึงได้มีการเอาเงินในส่วนของรัฐบาลกลางเนี่ยลงมาสู่ส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยประมาณแสน